ตอนแรกที่อาจารย์บอกว่าต้องเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดพลิก ไม่คาดว่าไอ้คำพูดที่ไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมงที่อาจารย์พูดเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนอะไรต่อมีอะไรในตัวเราได้ แต่วันนี้ได้ค้นพบแล้วว่า จริงๆแล้วมันมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ สิ่งที่สำคัญมันอยู่ที่เราเองที่จะกล้าจะเปลี่ยนไหม และก็อยากจะบอกอาจารย์ให้สบายใจว่าวันนี้ดิฉันเชื่อแล้วว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมาจะเปลี่ยนได้จริงๆนะคะ และดิฉันก็จะพยายามนำความรู้ที่ได้ไปเปลี่ยนกับลูกศิษย์ที่ดิฉันรักให้นะให้ดีขึ้นนะคะ ขอสัญญาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผอด้วยนะคะที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะผอถึงกับพูดว่าถ้าไม่ให้ผมจัดกิจกรรมก็ขับผมออกจากโรงเรียนหนูประทับใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สองวันนี้เป็นสองวันที่ผอรอมาถึงสิบเอ็ดปีครับ ทำไมถึงต้องรอถึงสิบเอ็ดปี เพราะว่าพอ มีความรู้สึกว่า วิทยากรที่ผอรู้จักหรือเคยไปสัมผัสมาเนี่ย มันไม่ใช่ นี่พูดตรงๆว่ามันไม่ใช่อะถ้าเอามาแล้วเนี่ยมันจะเสียเวลาเปล่า มันไม่สามารถที่จะ ทำอะไรที่ เชนหรือว่าเพิ่ม power หรือเพิ่มศักยภาพของเราในทุกด้านได้ เหตุผลที่มา มาพบนะครับกับทางคณะของท่านเกรียงศักดิ์เนี่ย มันก็เป็น เรื่องที่นอกเหนือคำบรรยายนะนอกเหนือจากเหตุผลที่อธิบายได้เพราะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยโดยโดยโดยแท้จริง มีวันหนึ่งผอได้รับโทรศัพท์ติดต่อจากผู้หญิง นะครับบอกว่าอยู่สถาบันทรัพยากรมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ เพราะมีความต้องการจะอบรมเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ไหม เพราะว่าทางสถาบันมีทีมอบรมที่จะสามารถดำเนินการได้ ก็ได้รับการติดต่อเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับไม่ถึงเดือนผอก็บอกว่าอืม รอมาสิบเอ็ดปีแล้วต้องการที่จะอบรม แต่ว่ายังหาวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถที่จะมานะครับดำเนินกิจกรรมให้พวกเราขับเคลื่อนได้เนี่ยมองดูแล้ว ยังยากก็เลยยังไม่ทำ ทำไปแล้วกลัว เราจะบ่นกันว่า เสียเวลาเปล่าจริงๆผมก็พูดที่ประชุมว่าถ้าใครไม่ให้ผมจัดนะครับให้ผอจัดอย่างที่ครูปอบอกก็ให้ขับไล่ผอออกจากโรงเรียนไปเอาตำแหน่งมาเดิมพัน นี่ผมดู อีเมลที่ส่งมาแล้วผมบอกใช่เลยอย่างนี้แหละที่เราต้องการแล้ว เราต้องพัฒนา และคิดว่าการอบรมของเราครั้งนี้มันจะต้องเปลี่ยนนะครับทัศนคติของครูของเราแล้วก็บุคลากรภายในโรงเรียนของเราเนี่ย เพื่อจะช่วยกันพัฒนาและขับเคลื่อนโรงเรียนของเราไปให้ได้ ยังนึกเสียดายแทนบุคลากรของเราที่ติดประชุมไปราชการไปอบรมที่ไม่มีโอกาสได้มา ร่วมกับเราในครั้งนี้แต่คิดว่า ในโอกาสต่อไปคงจะไม่มีครั้งเดียวนะครับเพราะท่านบอกว่าท่านมี หลากหลาย ในรูปแบบของการอบรมที่จะมานำเสนอให้เรา ก็อาจจะมีครั้งต่อไปนะครับ และสิ่งที่พวกเราประทับใจก็คือว่าภายในระยะเวลานั้นสั้นมากเลยนะครับ แค่วันกว่าๆเนี่ย ท่านสามารถนำกิจกรรม พวกนี้ซึ่ง เป็นกิจกรรมที่บางทีบางทีเราไปอบรมไปอะไรเนี่ยเราก็เคยสัมผัสกันมาอยู่ ก็รู้กันอยู่เนี่ยอย่างที่ท่านบอกว่ารู้แล้วรู้แล้วเนี่ย แต่มันไม่ลึกเนี่ย มันไม่ถึงใจนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ยอมรับนะครับว่าถึงใจ ถึงใจมากที่สุดตั้งแต่เป็นครูมาตลอดระยะเวลานะเริ่มตั้งแต่ครูน้อย เป็นหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าหมวดเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเป็นผู้บริหารอะไรมาเนี่ยการอบรมครั้งนี้เป็นการอบรมที่ ดีที่สุดนะครับขอให้พวกเราปรบมือให้ทีมวิทยากรอีกครั้งนะครับ